I'm like, what the fuck? That bitch on me, she really wanna fuck. Got two twin Glocks on me, bitch, I keep it tucked. If I slide on your block, just leave you in the dark. 'Cause I'm fucking with the gang, little bitch, get
Gang, put the pistol to his motherfucking jaw. Big clip, 30 rounds, I make a motherfucker fall. 5'10" with the chopper, make me 7 feet tall. If he keep up with that target, put his brains up on.
สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกคนวันนี้กางเต็นท์จะมานำเสนอรถกระบะ4ประตูดีไซน์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรถยนต์นิสสันนะคะ Black Edition นะ 2.5e คันนี้สวยๆเลยเกียร์ manual นะคะ ภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมรอบคันเลยนะ แต่ก่อนอื่นเลยรถเพิ่งเข้ามานะคะ สวยมากบอกเลยคันนี้ไฟหน้าของเขานะคะ นี่ให้ดูเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยมีไฟ Daytime Running Light มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำเงา แล้วก็โลโก้นิสสันเงางามแบบโครเมียมอย่างนี้เลยนะคะคุณพี่ขา สวยมากทะเบียนก็สวยด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะนี่ ไฟตัดหมอกสวยๆเลย นะ แล้วก็หนูอยากให้ดู ลายสติกเกอร์ลายกราฟิกของเขาสวยมากนะคะคันนี้ ล้อแม็กเดิมๆจากนิสสันนะคะ สีดำนะล้อโตๆอย่างนี้เลยค่ะเห็นไหมซุ้มล้อของเขาก็เท่มากด้วยนะ ตัวน็อตอยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็หนูให้ดูในส่วนของตัวโช้คด้านในนะคะ ภายในช่วงล่างด้านในเป็นพ่นเคลือบกันสนิมอยู่ไม่มีสนิมเลยนะคะไม่แต่นิดเดียวนะคะ ไมล์น้อยไมล์50,000เองคุณพี่ขา ให้ดูทุกจุดทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ สวยๆ บันไดข้างเขาก็ดีไซน์มาดีมาก สวยมากเลยนะคะ กระจกมองข้างของเขาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ลายกราฟิกสีส้มแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างเท่ๆอย่างนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวโครเมียมด้านข้างประตู สวยๆเลยนะคะ นี่มีกันสาดให้ด้วยนะ ไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างดีกว่า ด้านหลังจะเป็นไง สติกเกอร์สวยมาก Black Edition ในบอกรุ่นนะคะ ให้ดูนะคะ ไฟติดครบทุกดวงเลย คันนี้กำลังตรวจเช็คกำลังจะรอรีวิวนะคะ นี่มีกล้องมองหลังให้ด้วย ติดตั้งจากโรงงานนะคะ liner ใหม่มาก นะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมภายในตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าภายในตัวรถจะเป็นยังไงนะ ที่นั่งด้านหลัง นี่สวยๆเลย ตรงนี้เป็นแบบบุนุ่มนะคะ รับแรงกระแทกได้ดีนะคะ ภายในเป็นสีดำตัดกับสีส้มนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นเบาะหนัง แต่ตรงนี้เป็นเบาะผ้านะตรงกลาง แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยค่ะคุณพี่ค่ะ เห็นไหม สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ที่นั่งคนขับด้านหน้า นี่นะ สวยมากโครงสร้างด้านประตูนะคะ รอยน็อตทุกตัวนะคะ ไม่มีการขันไขขยับ ไม่มีการเปลี่ยนสีนะคะ รับประกันตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ตัวถังด้วย ไม่มีชนหนักรถจมน้ำกับสีมันแน่นอน เดิมๆเลยค่ะคุณพี่ค่ะ เห็นไหมเบาะก็เป็นเบาะเข้ารูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็รับรถไปอ่ะกางเต็นท์สปาเบาะให้หมดเลยทุกตัวเลยนะ แบบสะอาดสะอ้านแน่นอน อ่ะเข้าไปดูภายในกันดีกว่า ในส่วนภายในนะคะ พวงมาลัย3ก้านดีไซน์สปอร์ตนะ นี่เพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัว cruise control ให้ด้วย เห็นไหมคะ หนูให้ดูเลขไมล์ ไมล์แท้ไมล์เดิมคุณพี่คะ นี่ ไมล์ 54,000 วิ่งมาน้อยมาก โอ้โห รถแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยมาเป็นแบบระบบ Push Start ด้วยนะ นี่ หน้าจอแบบอย่างนี้ ไม่ใช่ทัชสกรีนนะ ลองให้ดู รับ FM CD ได้หมดเลยนะ นี่เสียบ iPod ก็ได้นะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เป็นแบบออโต้ด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed เอ้ย เป็นเกียร์ manual <laughs> เป็นเกียร์ manual 6 speed นี่ ตัวเกียร์ตัวโครเมียมอะไรยังใหม่กริบเลย เป็นแบบถุงนะคะ ตรงนี้ก็ที่วางแก้วน้ำเยอะแยะไปหมดที่เสียบ AUX อยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็เสียบเป็น ตัว USB ตรงนี้ได้นะคะ ใหม่มากคุณพี่คะ ได้พยางเป็นพรมกระดุมอีกต่างหากนะ ตรงนี้ มีที่เก็บแว่นให้ด้วยนะ นี่เปิดไฟปุ๊บ สวยมากจริงๆนะคะ ราคากางเต็นท์ลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะ ราคาเปิดตัวเพียง 479,000 คุณพี่ได้รถกระบะ 4 ประตูสวยๆคันนี้ไปได้เลย ราคาเบามาก ไมล์น้อยมากจริงๆนะคะ มีที่วางแก้วน้ำอีกชั้นหนึ่งตรงนี้ ครบครันจริงอะด้านข้างนะคะ เปิดกระจก ตรงคนขับเป็นแบบออโต้ด้วยนะ ปลดล็อกล็อกรถได้จากนี้ ตัวเครื่องยนต์จะเป็นยังไงเดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมนะคะ ไปดูกันเลย นี่เลยค่ะ มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัว Black Edition คันนี้นะคะ นี่เครื่องยนต์ 2.5e นะคะ แบบเต็มๆอย่างนี้เลยค่ะ คุณพี่คะไม่มีแม้แต่รอยคราบน้ำมันรอยสนิมเลยใหม่มาก โอ้เขาวางเครื่องยนต์มาได้ดีมากเลยนะคะ นี่หนูให้ดูนะ ระบบความปลอดภัยของเขาอยู่ด้านนี้ เป็นพวกเบรก ABS BA Traction Control อะไรมีครบนะคะ ตรงนี้ จุดแต้ม QC ตัวน็อตจากโรงงานนะคะ ไม่มีการขันไขขยับหรือเปลี่ยนใด ๆ เลยค่ะ คุณพี่ขาเห็นไหม อุปกรณ์เดิมๆเลยนะ นี่ เดี๋ยวหนูพาไปดูตรงโครงสร้างด้านหน้า โครงสร้างด้านหน้านะคะ ถ้าเกิดถูกเปลี่ยนมานะ ตัวน็อตนี่ เหลี่ยมสันจะไม่คมแบบนี้นะ เห็นไหม สวยมาก สีแดงด้วย ให้ดูนะคะ ตัวโครงสร้างตัวถังด้านหน้านะคะ ไม่มีการชนหนักแน่นอน หนูให้ดู นี่ นะคะ จุดเม็ดอาร์ตจากโรงงานนะคะ สีเดิม นี่ อันนี้ตรงฝั่งซ้ายมือนะคะ ตัวน็อตคมกริบเห็นไหมคะ นี่ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ เดิมๆจากนิสสันเลย ใหม่มากคันนี้นะ นี่ มอกอยู่ครบนะคะ ตัวซีลยาง นี่ไม่เสื่อมสภาพใช้งานได้นะ ปกติเลยนะคะ แล้วก็ตัวแผงกันความร้อนคุณพี่เห็นไหม ไม่มีถลอกหรือบิดเบี้ยวใดๆเลยนะคะ เครื่องเต็มมาก สำหรับใครนะคะที่สนใจกระบะนิสสันนะ ตัว Black Edition กางเต็นท์มีเข้ามาแล้วนะคะ อยากให้คุณลูกค้าได้เข้ามาชมกันตัวรถตัวจริงนะคะ จริงๆ เข้ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวรถก็ออกไปนะคะ ถ้าเกิด สนใจคันนี้นะ นี่ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกางเต็นท์ได้เลยตรงกลางนะคะ หรือจะเข้ามาดูตัวรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะจ๊ะ มาเจอกันได้นะจ๊ะสำหรับคลิปวันนี้ในการรีวิวรถกระบะ 4 ประตู ขาดเหลือตกบกพร่องอะไรนะคะ คอมเมนต์มาบอกได้นะ เดี๋ยวกางเต็นท์จะปรับแก้ไขเสียงข้างนอกอะรบกวนนิดนึงเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงอาจจะอัดเสียงไปเพิ่มนะ ถ้าลูกค้าแบบ ยังฟังแบบไม่ครบถ้วน แต่หนูอะให้ดูตัวรถรอบคันเลยว่าสีไม่มีรอยถลอกหรือแบบ รอยลักยงลักยิ้มอะไรไม่มีนะคะสำหรับคันนี้ ฝากพี่ๆกดติดตามกด Subscribe ให้กางเต็นท์ด้วยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะ พออัพคลิปลงทุกวันเลยว่ามีรถอะไรเข้ามาใหม่บ้าง แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ